มาต่อด้วยคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis ตัวไฮบริดนะครับปี สองพันยี่สิบ คันนี้เปลี่ยนโฉมใหม่มาหมดแล้วนะครับเปลี่ยนจากหน้าแหลม เป็นหน้าแบบผมไม่พูดไม่ถูกอะแต่มัน
ใหม่อ่ะโฉมใหม่
อ่าโฉมใหม่อะมันสวยจริงๆนี่เดี๋ยวเราลองดูที่มันเปลี่ยนไปนะกระจังหน้า ไฟ คือไฟทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยอันนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์และและมี daylight ข้างในจะเป็นสีฟ้านะเพราะมันเป็นไฮบริด แล้วก็มีแถบโลโก้เป็นไฮบริด อันเนี้ยเราติดไฟตัดหมอกมาให้แล้วถ้าตัวตัวเริ่มตัวเริ่มต้นน่ะ จะไม่มีไฟตัดหมอก เราก็จัดแปลงโฉมไฟตัดหมอกมาให้แล้วในมันนี่ด้านข้างต่อ ด้านข้างนี่จะเป็น ล้อถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะเป็นเหมือน เหมือนตัวเก่าอยู่จะเป็นสองศูนย์ห้า ห้าสิบห้าขอบสิบหกก็เหมือนกัน ล้อไม่ใช่เป็น two-tone นะครับถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะเป็นสีเดียวสีบอล มาต่อด้วย ข้างๆประตูกุญแจเนี่ยจะเป็น keyless แล้ว ตัวเนี้ยตัวเริ่มต้นของเขาอ่ะดีแล้วจะเป็นตัว keyless ก็คือกดปุ่มสตาร์ท ก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากแต่ภายในเนี่ยทำสวยเลยภายในเนี่ยดูสบายสบายหูสบายตานะเพราะภายในคือจะเปลี่ยนใหม่หมดหน้าจอใหญ่ขึ้นหน้าปัดสวยขึ้นนะครับพวงมาลัย multifunction อ่าแล้วก็ตัวเริ่มต้นจะมีอ่าเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วถ้าเป็นตัวถ้าเป็นตัวเก่านะครับจะไม่มีเบาะไฟฟ้ามาให้ตัวเริ่มต้นแล้วก็ภายในจะเป็นสีดำรักษาดูแลง่ายนะครับถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็นสีครีม เนี่ยมาดูภายภายใน
อันนี้ตัวมิดนะฮะอันนี้ตัวมิด
ใช่อันนี้ตัวมิด
อ่าใช่
อ่ะข้างหลัง ข้างหลังตัวมิด ก็สวยมีแอร์หลังมาให้ด้วยแอร์กลางให้ก็ถามว่าคนนั่งข้างหลังก็ไม่ไม่ไม่ต้องร้อนแล้วสะดวกสบายเย็นภายในก็ใหญ่ขึ้นแต่ถามว่าผมเนี่ยสูงร้อยเจ็ดสิบผมนั่งให้ดู ประมาณนี้แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งมีที่วางแก้วกลาง ที่วางแก้วกลางแล้วก็มีแอร์ตรงนี้มาให้คือมันมันจบอะถ้ารุ่นเนี้ยถ้าเปรียบเทียบกับ Civic นะตอนเนี้ยสู้ได้เลยตอนนี้ Altis Hybrid สู้ได้เลยแล้วมาดูด้านหลังด้านหลังเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่หมดเลย เงียบไหมนี่สตาร์ทอยู่นะสตาร์ทรีวิวอยู่นะด้านหลังก็เป็น ไฟ แอล อี ดี แอล อี ดี มาให้แล้ว เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู ด้านหลังจะเป็นไฟ แอล อี ดี มาให้มี park sensor มาให้สองจุดนะครับแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งมีกล้องถอยเข้ามาให้ด้วยอ่าไอเนี้ยถามว่า ความปลอดภัยอ่ะเริ่มดีขึ้นมาแล้วของ Altis ตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดอีกทีนึงข้างหลัง ใหญ่กว่าตัวเก่านะครับนี่เข้ามาดูใกล้ๆเลยข้างหลังเนี่ยจะใหญ่กว่าตัวเก่ามากตัวเก่าจะเล็กกว่านี้นิดนึง แล้วจะมีหลุมยางอะไหล่ เหมือนเดิมอันนี้ก็ค่อนข้างเหมือนตัวเก่าเลยแต่ถามว่า ตัวเก่าเนี่ย เขาให้เป็นแม็กกระทะมาแต่เนี่ยเป็นแม็กเลยนะ อันนี้มาเป็นแม็กเลย สวย คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมาอีกอย่างหนึ่งที่อยากนำเสนอเลยเป็นไฮบริดแล้วไฮบริดเดี๋ยวผมพามาดูเครื่องเครื่องคันนี้เงียบมาก คันนี้ เครื่องตัวใหม่เครื่องตัวเก่าอ่ะจะผิดรูปไปเลยตอนนี้จะออกแบบมาใหม่หมดเลยก็เป็นอันนี้เป็น Altis Hybrid นะครับ ก็ดูสภาพเครื่อง เครื่องเนี่ยตัวเดียวกับคอร์สนี่ผมแนะนำก่อนคือเครื่องตัวเดียวกับคอร์สถ้าสนใจ ถ้าอยากได้รถรถเก๋ง เครื่องคอร์สก็ผมแนะนำเพราะเครื่องตัวเดียวกันตอนนี้ก็จะมีแบตสองก้อนนะครับอันนี้แบตสตาร์ทอันนี้แบตไฮบริด ปกติแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ warranty ของแบตไฮบริดนะครับทางศูนย์ทาง Toyota เนี่ยจะรับประกันสิบปีนะครับก็คือถ้ามีปัญหาเรื่องแบตไฮบริดอ่ะ เข้าไปหาศูนย์ Toyota เลยเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันที เขาเคลมกันอย่างนี้เลยนะครับตอนนี้ คู่แข่งมันเยอะเขาต้องให้แบบอะไรที่มันดีกว่า ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ทุกอย่างเนี่ย โดยองค์ประกอบโดยรวมตอนเนี้ยสวยหมดแล้ว ทุกอย่างครับการดีไซน์ช่วงล่างตอบตอบโจทย์หมดแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือถ้าคิดจะใช้รถในกรุงเทพช่วงล่างตอบตอบโจทย์หมดแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือถ้าคิดจะใช้รถในกรุงเทพตอนนี้นะครับผมเชียร์เป็นไฮบริดดีกว่า เพราะไฮบริดเนี่ยมันไม่ต้องชาร์จ มันสามารถไปได้เลย อ่าระบบประหยัดน้ำมัน น้อยกว่าไฟฟ้านิดนึงแต่ผมว่าคุ้มค่าถ้าในเมืองนั้นตอนนี้นะครับ อ่ะเห็นป่ะนี่ดับแล้ว จบแล้ว พอดีที่เราพูดเสร็จก็ดับเลย เท่าไหร่
ห้าแปดห้า
Altis คันนี้นะครับเป็น Toyota Altis Hybrid หน้าใหม่นะครับราคาอยู่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ะ
เก้าพัน
อะไรนะ
ผ่อนเก้าพัน
อ่ะลูกคนภายในบอกว่าผ่อนเก้าประมาณ เก้าพัน นี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะผมเป็นช่างผมไม่ละเอียดเรื่องผ่อนนะ ผ่อน
รู้อยู่
ราคาแปด
ห้าแปดห้า
แปดแสน
ห้าแปด
ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันผ่อนอยู่ เก้าพัน บาทนะครับสนใจก็จองได้เรามีอยู่สองสามคันที่เต็นท์สีดำสีขาวเรามีหมดนะครับก็ลองทักเข้ามาได้ก่อนใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับก็ฝากติดตามด้วย
อ่า อ่า
มา
โอเค